โอ้ขนาดทอดบ่อหาหกสิบโอ้เข่าหัวเลยทีเดไยวให้หัวหย่อนในจัหวัดให้บางสุขโอ้ยนื่อยมาขา เนี่เปลี่ยนเนี่ยังโลการทัง้งั่กสอนข้าเองไี่แคร์นั่นอ่าเนี่ยฮะนึ่ลัที่เืนไปอีกทีไปฝากไม่ไู้คนเราเศราต 60, 60 sao, của lông luôn. Ủa cái này, vâng. là này sao nhé? nó, cái sào nó đang hùn lông 2 tổ thì <laughs> ดิฉันชิบกระตุ้นยูป็ดนะชิบชิบระต้น้อยนี่มันเจ้าว่าแกก็เปียกก็จะกูได้ดิฉันชิบชิบช้อนกระดมให้น้อยยูกปนนะสามสี่คน น,นเจ็ดชิปพี่น้องเลยเจ็ดชิปหาตเราดูการบังไหมกับพวได้กินปั่นกันชามสีโคตขขาว,ข,าวข่าวด้วยทางนั้นเนาะไม่นะไม่มีอะไรอากข่าวเลย ไปกินหรอเปล่าแเนก็่า่กให้ทั้งไหมเป็น้อ,อมึงให้แล้วจงไจงจะไหนนกเป็่นก่ามีนิ่แคมเช่นน,นีน่าจะตัว

chết chụp bài này là này mang tổ nói Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

วาเปียนนนี้ร่อน่นการงเร่นนะขาวคับวันุกรน่งประมาณหามื่นเลยบะหมี่หนกใหญ่กินเลยี้อง ลงไม่รังสามอเมาได้พูล้าวสามจะเล่น้อยังคุณแก๊บคุณนั่นและืคุณแก๊บแล้วคุณแมช่ยังมันแน่เลยนี่นาองั่น ยิงนอกนี้แล้วปลิวข <c oughs> องแตายก็ไปชมเขากรอบอดีตเียันลาไปเชเ่อมมาใครแต่วงเขามาลองก่อนอมันจอกอ,องเนาะตัวกตันยิ่งเห,เห็นนูกนเห็นยังขนดนี้มเช้าล่าอ,ลองนั่นแล้วลืก็จองย่พงโ้ดใช่ไหมไ เป็นเลเข้าซุมอยู่ในในในกล่องเขาแต่ว่าแน่นมันจะซ้ำเก่ามือเก่าอยู่เห็นแต่ซ้ำนี่ปกติกล่องมันซ้ำนี่เห็นซ้ำนี่อ่าขายิงเนาหขยิเขาบิ้งนะ่เวลาเขาทายนะเขาองในกล่องนไริ่งทรศัพท์นี่เากับเง้ยงเลหมดแม่มันลเม,ม็ลูกยิ่งเจหนา้เยิ่งเริ่มลงกระถิ เวลาไม่ไปวดเลยหมอนี่